ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีธนบุรีนะคะ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะไปลง สถานีสะพานแควใหญ่ สวยมาก
ออกจากสถานีค่ะขบวนรถธรรมดาที่255ออกจากสถานีไปแล้วจึงจะส่งผู้โดยสารที่ใกล้รถจรัญสนิทวงศ์
ไว้เจอกันบ๊ายบาย ลงจากรถไฟแล้วนะคะทุกคน แล้วก็กำลังจะเดินไปที่พัก <laughs> อีกประมาณ ไม่ได้อยู่ไกลมากนะที่ที่เราพักอยู่ประมาณ 300 เมตรที่ลงจากรถไฟเมื่อกี้นะคะ บรรยากาศดีมากแดดจ้าเวอร์ <laughs> ถึงทางเข้าแล้วนะคะทุกคนที่ยูอินจันทรีนะคะ นี่ไม่ไกลเลย ห่างจากรถไฟแค่ 300 เมตรนะคะ เดินมาก็ถึง คนพักเยอะมาก ดูจากรถสิ
คนตอนนี้ก็คือเป็นการเหมารถสองแถวนะ หรือมันติดป้ายไว้ว่าแท็กซี่นี่แหละ เราจะเหมาไปในราคา 80 บาท เพื่อที่จะไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์อีกทีนึงนะคะ แว้นมาก ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ประมาณ2 ขีด
โอเค เช่ารถเรียบร้อย
ถึงแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแว้นรถ
ทุกคนจะบอกว่ามันไกลมาก <laughs> ไกลมากจริงๆดูหัวฟูมาก ภาพเรียวสุดๆ บอกเลย ถึงแล้วนะคะ กอนมาชีของเรานั่นเอง เย้
おはよう Tokyo こんにちはすみません I foreigner I don't speak Japanese but I love 青い空 When you say わかりました I say 日立トヨタ川崎ニテンドキヤノンソニーホンダ I'm losing my way Where should I go? 新宿 so big. I need a Doraemon. You speak Japanglish. What can I do?
ชุดเซตอาหารของเรานะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีน้ำเป็นโฮจิชะ เป็นชูครีม แล้วก็มี เค้กมัทฉะนะคะ อันนี้ของเพื่อนเรา เป็นอะไรนะคะ แกงกะหรี่
แกงกะหรี่ทงคัตสึ
นี่ แล้วก็น้ำเป็นอะไรนะคะ
สตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้
นี่
สีสวยมาก
เดี๋ยวชิมแล้วจะรีวิวให้ฟังอีกทีว่าอร่อยไหมเนาะ อยู่กลางแดดมาก วิวดีมากเลยทุกคน ดูสิ มีสะพาน แล้วก็จะมีหลายมุมมากเลยนะ ตรงนี้ก็คือสามารถนั่งได้ แล้วก็ข้างในก็คือนั่งได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนแบบสวนหย่อมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนั่งเล่นได้เลย แล้วก็จะมีปลาคาร์ฟ ปลาพูดเพาะ <laughs> แล้วก็จะมีโซนอย่างเงี้ยค่ะ นั่งเล่น ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปก็คือเป็นโซนแบบให้ถ่ายรูปแบบ feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเป๊ะๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของคาเฟ่นะคะ ใครที่มาก็คือห้ามพลาดกับมุมนี้เลย เป็นมุมที่โซนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ถ่ายรูปจนเลยลืมเวลาแน่นอนบอกเลยสำหรับเรื่องการเดินทางมาไม่ยากนะคะ รถยนต์ก็คือมาปกติ หรือว่าใครที่มาแบบเหมือนเราอะไรเงี้ยก็คือสามารถไปเช่ารถมอไซค์นะคะมาได้ ส่วนอาหารมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง ไม่เสียตังค์ฟรีแน่นอนค่ะทุกคน
Morning นะคะ เช้าวันที่2 <laughs> ตื่นมาด้วย
ไอ้ชุดดูชุดก่อนดูชุดก่อน
<laughs> ที่มาของชุดคืออะไรนะคะ
ลืมใส่ค่ะลืมเอากระเป๋าชุดมาอยู่อีกใบหนึ่ง
ลืมอีกชุดหนึ่ง ก็เลยต้องใส่ชุดนี้ไปก่อน
ตาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกระเป๋าเรากำลังเดินทางมานะคะ ตื่นเช้ามาเพื่อที่จะไปใส่บาตรตอน 6:30 ถามว่าตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ พระยังอยู่ไหม
6:40 เกือบ 50 แล้ว ไม่รู้ว่าพระยัง หมายถึงว่าไม่รู้ว่าห้องอื่นเขาใส่ไปหมดหรือยังนะ เดี๋ยวต้องไปรอดูก่อน ไปค่ะ
อุ้ยก้อนเมฆสวยมาก บรรยากาศนะคะ ตอนเช้า ดีมากเลย
หลังจากที่เราทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ บอกเลยว่าอาหารมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้าว สลัด ผลไม้ น้ำส้ม ขนมปัง สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ โดยรวมนะคะที่พักตรงนี้ก็คือแนะนำมากๆ ใครที่ไม่รู้จะไปที่ไหนสามารถมาพักที่นี่ได้ พนักงานคอยให้คำแนะนำอย่างดี ส่วนเรื่องอาหารอร่อยมากๆนะคะ มีให้เลือกอย่างหลากหลาย บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลย ร่มรื่นเหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ สะพานนะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นจุดเด่นของที่กาญก็คือใครมาก็คือต้องมาถ่ายรูปกับที่นี่เลย อาจจะแปลกใจนิดหน่อยว่าทำไมชุดไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย <laughs> ประมาณนี้เลย แดดร้อนมากทุกคนให้ตายเถอะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกเอราวัณค่ะ เย่เพราะว่าเรามีรถยนต์แล้วนะคะ บอกเลยว่าระยะทางค่อนข้างที่จะไกล ใครที่ไม่มีรถไม่ค่อยแนะนำนะคะ พอมาถึงทางเข้าเขาจะเก็บคนละ100แล้วก็จะมีค่าที่จอดรถอีก30 บาทนะคะ
ลงมาแล้วก็ ซื้อตั๋วคนละ30 บาทเพื่อที่จะนั่งรถกอล์ฟนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไปส่งที่ ตรงน้ำตกเอราวัณชั้นหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็คือเดินเองนะทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวรอก่อน
อันนี้เราถึงแล้วนะคะทุกคนกำลังจะเดินไปที่แผนก reception ไปลงทะเบียนก่อน บรรยากาศดีมากเลย
โอ้สวยมาก ใส่ชูชีพก่อน เดี๋ยวตอนนี้นะคะพอเขาจะให้ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็เดี๋ยวนั่งที่เรือเนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาเราไปส่งอีกที่หนึ่งที่มันจะเป็นที่ไว้สำหรับแช่ออนเซ็นแล้วก็ทำสปาเท้า นั่งเรือไปประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
แนะนำนะคะสำหรับใครที่พาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุมาแล้วอยากจะไปแช่ออนเซ็นแต่ไม่อยากลงเรือนะคะ ทางที่พักเขาจะมีบริการรถรับส่งให้นะคะ เพราะงั้นสบายใจสามารถมาได้นะคะ
ตอนนี้เราก็นั่งเรือเนาะแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็นั่งพักอยู่ที่นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมี เป็น welcome drink น้ำดื่มจิบจิบนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวนั่งรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเอาชุดมาให้เปลี่ยนเซตที่เราซื้อจะเป็น จะมีแช่ออนเซ็นแล้วก็นวดสปาเท้าเขาก็จะมีตัวอันนี้ค่ะเหมือน สัญลักษณ์ว่าเรามีสปาเท้านะเจ้าหน้าที่เขาจะได้รู้เนาะก็ใส่ไว้โอเคประมาณนี้เดี๋ยวนั่งรอดูก่อนค่ะ แล้วก็จะมาล้างตัวนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือน้ำจะไหลมาตามท่อ ประมาณนี้ค่ะ ใช่ ไปอาบน้ำกัน บ่อนี้จะประมาณ 40-42 องศานะทุกคน เขาให้แช่ประมาณ 5 นาทีแล้วก็ให้เปลี่ยนบ่อนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นบ่อน้ำนมที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆ ตื่นเต้นมากทุกคนดูสิบ่อสีสวยมาก ดูสีน้ำมันก็จะเป็นสีนมนมหน่อย เห็นไหมออกมาใช่
อืม
ก็คือนั่งดูวิวไปด้วย แช่ออนเซ็นไปด้วย ไม่มีอะไรจะดีไปมากกว่านี้แล้วทุกคนจริงๆ ใครว่างก็คือแนะนำให้มาเลยนะ
จะบอกว่าบ่อแช่ออนเซ็นนะคะ มีทั้งหมด 15 บ่อนะทุกคน คือมันเยอะมาก เยอะจนไม่รู้ว่าจะแช่ยังไงให้ไหวนะคะ แต่ว่ามันมีหลากหลายบ่อมากเลยนะ อย่างเช่น บ่ออัญชัน บ่อยูคาลิปตัส บ่อกาแฟ บ่อนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสามารถเลือกแช่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ว่าตอนนี้มันดู private มาก เพราะว่าเหลือแค่พวกเราแล้ว <laughs> ไม่มีใครแล้ว
ไม่มีใครแพนกล้องสักนิดนึง ดูสิมีแค่เรา
เราแช่ออนเซ็นจนครบแล้วนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าผิวมันดูแบบเปล่งปลั่ง ดูมีออร่า ตัวเบา ตัวเบามาก รู้สึกแบบว่าไม่อ้วนอะรู้สึกแบบว่าน้ำหนักลดลงไปเลย <laughs> รู้สึกผิวดีมากเลยซูมได้
ใช่
เป็นไง งานผิว งานผิว ประมาณนี้ ดีมากเลย
ไป
ทุกคนต้องมานะ ถ้าใครที่มากัน
อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ เป็นการนั่งกินหมูกระทะไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงคลอๆไปด้วย บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆไปเลย สุดท้ายนี้นะคะ เราขอปิดคลิปด้วยการกินหมูกระทะที่สุดแสนจะอร่อยของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
หอมเนยว่ะ ลายนี่จีเนียส
<laughs>